สวัสดีครับ พวกเราชาว Uncle Friend วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ ไปขี่รถเล่น ไปร้านกาแฟที่ปลวกแดง ซึ่งร้านกาแฟนี้จะอยู่ติดอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลจังหวัดระยอง เริ่มเดินทางกันเลยครับ เส้นทางที่ใช้จะเป็นเส้นทางในเป็นหลักนะครับ โดยร้านกาแฟที่จะไปวันนี้ ชื่อร้านว่า เชอริสคาเฟ่ ซึ่งร้านอยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลเลย ได้ feel บรรยากาศดีมากๆครับ ถึงแล้วนะครับร้านอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล ไม่ใช่ครับ ถึงแล้วครับร้านเชอริสคาเฟ่ หลังจากทานกาแฟกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เปลี่ยนบรรยากาศมาขี่รถรอบอ่างเก็บน้ำดอกกาย ซึ่งตรงนี้จะเป็นเส้นทางที่ชาวบ้านใช้สัญจรเป็นหลักมากกว่านะครับ ทางก็จะมีทรายบ้างนะครับผม มีหลุมบ้างนะครับ แต่ทางสวยวิวดีมากเลยครับ เหมาะกับการขี่รถเล่น แนะนำว่าระวังทรายกันนิดหนึ่งนะครับผมพวกเราใช้ความเร็วกันที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งไม่มาก เส้นทางพวกเราใช้ความเร็วไม่สูงมากนัก เน้นชมวิว เน้นสนุกและปลอดภัยสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่นั่งดูพวกเราขี่รถเล่นกันมาเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่มีความฝันอยากออกทริปนะครับ ขอแค่เพียงคุณก้าวขาออกมาจากบ้านออกมาจาก safe zone ของคุณนะครับ คุณก็ได้ทำแล้วครับ อาจจะไม่ได้ขี่ไกลมาก อาจจะไม่ใช่รถหรูมาก อาจจะไม่ใช่รถแพงมาก แต่ขอให้เราสนุกกับมันครับ ขอบคุณครับ